สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาต่อบทตี้ 22 แหมกั๋นนะเจ้า เถิงต๋อนตี้เรื่องของพระวิญญาณนะเจ้า โอ้ สรรเสริญพระเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้าตี้พระองค์ได้ประทานพระเยซู พระบุตรของพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเฮา เป๋นผู้จ้วยเหลือเฮา ขอบคุณสำหรับไฟของพระเจ้าตี้ชำระและเผาไหม้แกบในชีวิตของหมู่เฮา เฮาขอบคุณพระเจ้าตี้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์หื้อเฮา และไฟของพระองค์เข้ามาเผาไหม้แกบในเฮา เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของเฮา เป๋นผู้จ้วยเหลือเฮา เป๋นผู้นำเฮา สาธุการแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าทรงได้ฮับเกียรติผ่านชีวิตของธรรมิกชนลูกของพระองค์ทุกคน ขอพระองค์ ขอพระบิดา พระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงได้ฮับเกียรติผ่านชีวิตคริสเตียนทุกคน ธรรมิกชนลูกของพระองค์ตี้ฮ้องตนเองว่าลูกของพระเจ้า คริสเตียนทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าตี้สอนเฮาว่า หื้อเข้ามาหาพระองค์ มีชีวิตและมีความสัมพันธ์กับพระองค์ แต่บ่ใจ้ได้มาหาพระองค์เปื้อเปลี่ยนศาสนา เปื้อเปลี่ยนชีวิตตี้เฮามีกำว่าศาสนา หรือว่าประเพณีบรรพบุรุษของเฮา แต่เฮาได้เข้ามาอยู่ภายใต้ก๋านปกป้องของพระเจ้า มีความฮัก มีความสัมพันธ์เหมือนบิดากับลูก เหมือนพระบิดากับลูก เหมือนป้อกับลูก เฮาขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระเยซูในพระนามพระยิ่งใหญ่ของพระองค์ อาเมนเจ้า เรื่องของพระวิญญาณนะเจ้า พระคัมภีร์ได้สอนเฮาว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป๋นพระเจ้า พระภาคตี้สามนะเจ้า คือพระวิญญาณพระองค์บ่ใจ้พลังอำนาจ แต่เป๋นบุคคล มีบุคลิกภาพ แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป๋นผู้จ้วยเหลือเฮาตังหลาย ต๋ามตี้พระเยซูทรงสัญญาว่าจะประทานหื้อกับหมู่ผู้เจื้อทุกคนนะเจ้า โอ้ สรรเสริญพระเจ้า ถ้าเฮาบ่มีพระวิญญาณ เฮาก็บ่สามารถตี้จะเข้าใจ๋ถ้อยคำและพระคำของพระเจ้าได้ และถ้าบ่มีพระวิญญาณ เฮาก็บ่สามารถทำก๋านงานของพระเจ้าได้นะเจ้า เหมือนเช่นกับขนาดพระเยซูเป๋นพระเจ้า เปิ้นลงมาตี้นี่ยังถ่อมใจ๋น้อมฮับเอาพระวิญญาณเข้ามาเป๋นความจ้วยเหลือเปิ้นนะเจ้า เพราะฉะนั้นเฮาเป๋นมนุษย์คนธรรมดา เฮาสมควรตี้จะเปิ้งปาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะเจ้า สรรเสริญพระเจ้า เฮาขอบคุณพระเจ้าตวยกั๋นนะเจ้า อาเมน ยอห์นบทตี้ 16 ข้อตี้ 14 ถึง 15 นะเจ้า พระองค์จะทรงหื้อเฮาได้ฮับเกียรติ เพราะว่าพระองค์ทรงเอาสิ่งตี้เป๋นของเฮามาสำแดงแก่ต้านตังหลาย ทุกสิ่งตี้พระบิดาทรงมีนั้นเป๋นของเฮา เหตุฉะนั้นเฮาจึงกล่าวว่า พระวิญญาณทรงเอาสิ่งซึ่งเป๋นของเฮานั้นมาสำแดงแก่ต้านตังหลาย พระเยซูได้อู้กับเฮานะเจ้า เปิ้นได้บอกหื้อเฮาว่าสิ่งตี้พระวิญญาณเอามานั้นน่ะเป๋นของเปิ้น ก็ของพระเยซูนะเจ้า ยอห์นบทตี้ 14 ข้อตี้ 16 ถึงข้อตี้ 17 เฮาจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะทรงประทานผู้ปลอบประโลมใจ๋อีกผู้นึ่งหื้อแก่ท่าน เพื่อพระองค์จะได้อยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงผู้ซึ่งโลกฮับไว้บ่ได้ เพราะผ่อหาบ่หันพระองค์แล้วก็บ่ฮู้จักพระองค์ แต่ท่านตังหลายฮู้จักพระองค์ เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่าน แล้วก็ประทับอยู่ในท่าน ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงมีบทบาทสำคัญเนาะเจ้า เฮาควรจ๋ำไว้เนาะเจ้าเนาะ <laughs> ต่อชีวิตคริสเตียนในปัจจุบันนี้ ทั้งในด้านของก๋านประทานของด้าน ทั้งในด้านของก๋านประทานผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือลักษณะชีวิตเนาะเจ้า แล้วก็ของประทานหรือว่าก๋านสำแดงฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก๋านฮับใจ๊ พระองค์มีพระราชกิจมากมายเปื้อจ้วยหื้อผู้เจื้อทุกคนได้เติบโตนะเจ้า แล้วก็เกิดผล แล้วก็ฮักพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างโลกแล้วก็จักรวาลฮ่วมกับพระบุตรแล้วก็พระบิดานะเจ้า พระองค์ทรงชุบพระเยซูขึ้นมาจากความต๋าย แล้วก็พระองค์ทรงสร้างชีวิตของคริสเตียนตี้ยินยอมด้วยไฟแห่งพระวิญญาณตี้บ่ฮู้ดับ พระวิญญาณทรงเป๋นผู้จ้วยเหลือคริสเตียน ประเล้าประโลมใจ๋ของเฮา หื้อกับกำปรึกษา แล้วก็ประทานฤทธิ์เดชหื้อกับเฮาเนาะเจ้า เฮามาดูลูกาบทตี้ 3 ข้อตี้ 16 ถึง 17 เนาะเจ้า ยอห์นจึงตอบเขาตังหลายว่า เฮาหื้อเจ้าฮับบัพติศมาด้วยน้ำก็จริง แต่จะมีพระองค์นึ่งเสด็จมา ทรงมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเฮาแหม ซึ่งเฮาบ่คู่ควรแม้นแต่จะแก้สายสลองพระบาทของพระองค์ พระองค์นั้นจะทรงหื้อเจ้าตังหลายฮับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และก็ด้วยไฟ พระหัตถ์ของพระองค์ถือพลั่วพร้อมแล้ว เปื้อจะทรงชำระลานข้าวของพระองค์หื้อทั่ว แล้วก็เปื้อจะเก็บข้าวไว้ในยุ้งฉางของพระองค์ แต่พระองค์จะทรงเผาแกลบด้วยไฟตี้บ่ฮู้ดับ เอเมน เฮาเจื้อว่าพระเยซูทรงบัพติศมาผู้เจื้อด้วยพระวิญญาณและก็ด้วยไฟ พระองค์ทรงจุ่มผู้เจื้อหื้อเต๋มล้นด้วยพระวิญญาณ เพื่อเขาจะมีฤทธิ์เดชในก๋านเป๋นพยานและฮับใจ๊ และจุ่มเขาในไฟแห่งพระวิญญาณ เปื้อล้างชีวิตเขาหื้อบริสุทธิ์ อาเมนเนาะเจ้า มัทธิวบทตี้ 3 ข้อตี้ 11 เนาะเจ้า เฮาหื้อเจ้าตังหลายฮับบัพติศมาด้วยน้ำ แสดงว่ากลับใจ๋ใหม่ก็จริง แต่พระองค์ผู้ทรงมาภายหลังเฮาทรงมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเฮาแหม ซึ่งเฮาบ่คู่ควรแม้นจะถือสลองพระบาทของพระองค์ พระองค์จะทรงหื้อเจ้าตังหลายฮับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และไฟ และด้วยไฟ อาเมนเนาะเจ้า กิจก๋านบทตี้ 1 ข้อตี้ 8 เนาะเจ้า แต่ต้านตังหลายจะได้ฮับพระราชทานฤทธิเดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จมาเหนือท่าน และท่านตังหลายจะเป๋นพยานฝ่ายเฮาตั้งในกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งแคว้นยูเดียและสะมาเรีย และก็จ๋นเถิงตี้สุดป๋ายแผ่นดินโลก เฮาจะเป๋นพยานหื้อพระเยซูนะเจ้า โอ้ ขอบคุณตี้พระเจ้าเลือกเฮานะเจ้า กิจก๋านบทตี้ 2 ข้อตี้ 1 เถิง 4 เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสเตมาเถิง จ๋ำพวกสาวกจึงมาฮ่วมใจ๋กั๋นอยู่ในตี้เดียวกั๋น ในทันใดนั้นมีเสียงดังมาจากฟ้าเหมือนเสียงพายุกล้าสั่นก้องทั่วบ้านตี้เขานั่งอยู่นั้น มีเปลวไฟสัณฐานเหมือนลิ้นปรากฏแก่เขาและกระจายอยู่บนเขาสิ้นทุกคน เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงตั้งต้นอู้ภาษาแปลกๆ ต๋ามตี้พระวิญญาณทรงโปรดหื้ออู้ เรื่องมนุษย์กับความบาปนะเจ้า เฮาขอบคุณพระวิญญาณนะเจ้า ขอพระเจ้าเจิมแล้วก็แตะต้องหมู่เฮากู้กู้กู้คนนะเจ้า ขอพระเจ้าเจิมปากเจิมลิ้นของปี้น้องตวยนะเจ้า ขอไฟของพระเจ้าเข้ามาแตะต้องและสัมผัสด้วยพระคำและคำสอนของพระองค์นะเจ้า ขอทุกๆ คนพระเจ้าตี้จะได้ฮับไฟของพระวิญญาณของพระเจ้าสูงสุด ขอพระวิญญาณของเป๋นผู้ตี้แตะต้องและสัมผัสปี้น้องกู้คนนะเจ้า คนใดตี้ยังบ่มีประสบการณ์กับพระวิญญาณ ก็ขอพระคุณและความฮัก และความโปรดปราน ความเมตตาของพระวิญญาณได้แตะต้องและสัมผัสปี้น้องของข้าพเจ้า แล้วก็ตั๋วแม้แต่ตั๋วของข้าพเจ้าก็ขอเพิ่มเติมในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฮาเลลูยา อาเมนเจ้า เรื่องมนุษย์กับความบาปนะเจ้า พระคัมภีร์สอนเฮาว่า มนุษย์ถูกสร้างโดยพระเจ้าหื้อแตกต่างจากทุกสิ่งตี้พระองค์ทรงสร้าง เขาถูกสร้างในพระฉายของพระเจ้า มนุษย์จึงมีคุณค่าสูงนักๆ ในสายต๋าของพระเจ้า เพราะมนุษย์บ่ได้ประกอบด้วยเพียงร่างกายแล้วก็จิตใจ๋เต้าอั้น แต่มนุษย์มีจิตวิญญาณ หรือพระฉายาของพระเจ้านั่นเองนะเจ้า พระเจ้าสร้างมนุษย์มาดี แล้วก็มีอิสระในก๋านตัดสินใจ๋ บ่มีบาปแต่ต้น และมีแผนก๋านตี้ดีสำหรับมนุษย์ โดยพระองค์ทรงประทานพระพรและสิทธิอำนาจหื้อแก่มนุษย์ครอบครองในโลก สรรเสริญพระเจ้า แต่มนุษย์ได้ล้มลงในความบาป เพราะก๋านตัดสินใจ๋บ่เจื้อฟังพระเจ้า แล้วก็ยื่นสิทธิอำนาจหื้อแก่มารตี้มาหลอกลวงเขา ดังนั้นมนุษย์จึงพลาดจากแผนก๋านตี้ดีของพระเจ้านะเจ้า เฮาได้ล้มลงความบาปเพราะก๋านบ่เจื้อฟังเนาะเจ้า มนุษย์เฮาเนาะเจ้า จึงเป๋นเกิดหื้อเฮาได้เกิดบาปเนาะเจ้า ขอบคุณพระเจ้าตี้ได้หื้อพระเยซูเข้ามาในโลกและชำระบาปของเฮาเนาะเจ้า นำเฮากลับคืนสู่พระบิดาเนาะเจ้า โรมบทตี้ 3 ข้อตี้ 23 เหตุว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากสง่าราศีของพระเจ้า ปฐมกาลบทตี้ 1 ข้อตี้ 26 ถึง 27 และพระเจ้าตรัสว่า จงหื้อพวกเขาสร้างมนุษย์ต๋ามแบบฉายาของพวกเฮา ต๋ามอย่างพวกเฮา และหื้อพวกเขาครอบครองฝูงป๋าในทะเล ฝูงนกในอากาศ และสัตว์ใจ๊งาน หื้อครอบครองทั่วทั้งแผ่นดินโลก และบรรดาสัตว์เลื้อยคลานตี้เคลื่อนตี้คลานไปมาบนแผ่นดินโลก ดังนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ต๋ามแบบพระฉายาของพระองค์ พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นต๋ามแบบพระฉายาของพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างพวกเขาหื้อเป๋นชายและก็หญิง เฮาขอบคุณพระเจ้านะเจ้า ตี้หื้อเกียรติเฮาได้ดูแลทรัพย์สินของตี้พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาในโลกนะเจ้า ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ตี้พระองค์ทรงหื้อเกียรติกับเฮา ได้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง แม้นเฮาบ่มีความเข้าใจ๋ แต่พระเจ้าก็ใส่ความเข้าใจ๋ ใส่ความฮู้หื้อเฮา ได้หื้อเฮาได้มีสิทธิอำนาจนะเจ้า ได้ดูแล ได้ครอบครอง ขอบคุณพระเจ้า ความรอดนะเจ้า เฮามาผ่อความรอด พระคัมภีร์ว่าจาใดเจ้า พระคัมภีร์บอกว่า สอนว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมหนตางแห่งความรอดหื้อแก่มนุษย์ผู้ล้มลงในบาป โรมบทตี้ 5 ถึง 8 เนาะ ข้อ 8 เนาะเจ้า กล่าวว่า แต่พระเจ้าทรงสำแดงความฮักของพระองค์แก่เฮาตังหลาย คือขณะตี้เฮายังเป๋นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์ก็เปื้อเฮา คือด้วยก๋านประทานพระเยซูคริสต์หื้อมาต๋ายไถ่บาปมนุษย์ทั้งโลก มนุษย์เพียงแต่เจื้อวางใจ๋ในพระเยซู แล้วก็ฮับเอาก๋านยกโต้ษบาป แล้วก็กลับใจ๋จากความบาป มนุษย์ก็จะรอดจากผลของบาป ขอบคุณพระเจ้า และอิทธิพลของบาปตี้ครอบงำชีวิตได้ ซึ่งความรอดนี้บ่ได้มาด้วยก๋านประพฤติของเฮานะเจ้า แต่เป๋นมาด้วยพระคุณของพระเจ้า และด้วยความเจื้อของมนุษย์ต้องประกาศด้วยปากถึงความเจื้อตี้อยู่ในใจ๋ แล้วก็ดำเนินชีวิตตี้เจื้อฟังพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า โรมบทตี้ 5 ข้อตี้ 12 ถึง 21 นะเจ้า เหตุฉะนั้น เช่นเดียวกับตี้บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความต๋ายก็เกิดมาเพราะบาปนั้น และความต๋ายก็ได้แผ่ไปถึงมวลมนุษย์กู้คน เพราะมนุษย์กู้คนทำบาป บาปได้มีอยู่ในโลกแล้วก่อนตี้มีพระบัญญัติ พระราชบัญญัติ แต่ตี้ใดบ่มีพระราชบัญญัติก็บ่ถือว่ามีบาป อย่างใดก็ต๋าม ความต๋ายก็ได้ครอบงำตลอดมาตั้งแต่อาดัมจ๋นเถิงโมเสส แม้นคนตี้บ่ได้ทำบาปอย่างเดียวกับก๋านละเมิดของอาดัมผู้ซึ่งเป๋นแบบของผู้ตี้จะเสด็จมาภายหลัง แต่ของประทานแห่งพระคุณนั้นหาเป๋นเช่นความละเมิดนั้นได้ เพราะว่าถ้าคนเป๋นอันมากต้องต๋ายเพราะก๋านละเมิดของคนคนเดียวนักนัก นักยิ่งกว่านั้นพระคุณของพระเจ้าและของประทานโดยพระคุณของพระองค์ผู้เดียว นั่นก็คือพระเยซู ก็มีบริบูรณ์แก่คนเป๋นอันมาก และของประทานนั้นก็บ่เหมือนกับผลซึ่งเกิดจากบาปของคนเดียว ของคนนั้นคนเดียว เพราะว่าก๋านพิพากษาตี้เกิดขึ้นเนื่องจากก๋านตี้ นอกจากก๋านละเมิดเพียงครั้งเดียว ได้นำไปสู่ก๋านลงโทษ แต่ของประทานภายหลังก๋านละเมิดหลายครั้งนั้นนำไปสู่ความชอบธรรม เพราะว่าถ้าโดยก๋านละเมิดของคนนั้นคนเดียวเป๋นเหตุหื้อความต๋ายครอบงำอยู่ โดยคนเดียว คนนั้นคนเดียว นักยิ่งกว่านั้น คนตังหลายตี้ฮับพระคุณอันไพบูลย์และฮับของประทานแห่งความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียว ก็คือพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นก๋านพิพากษาลงโทษได้มาเถิงคนทั้งปวง เพราะก๋านละเมิดของคนคนเดียวฉันใด ความชอบธรรมของพระองค์ผู้เดียวก็นำของประทานแห่งพระคุณมาเถิงทุกคนฉันนั้น คือความชอบธรรมแห่งชีวิต เพราะว่าคนเป๋นอันมากเป๋นคนบาป เพราะคนคนเดียวตี้บ่ได้เจื้อฟังฉันใด คนเป๋นอันมากก็เป๋นคนชอบธรรม เพราะพระองค์ผู้เดียวตี้ได้ทรงเจื้อฟังฉันนั้น เมื่อมีพระราชบัญญัติก็ทำหื้อมีก๋านละเมิดพระราชบัญญัติปรากฏขึ้น แต่ตี้ใดมีบาปปรากฏนักขึ้นตี้นั้น พระคุณก็จะไพบูลย์ยิ่งขึ้น เพื่อว่าบาปได้ครอบงำทำหื้อเถิงซึ่งความต๋ายฉันใด พระคุณก็ครอบงำด้วยความชอบธรรม หื้อเถิงชีวิตนิรันดร์ โดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป๋นเจ้าของเฮาฉันนั้น สรรเสริญพระเจ้า โรมบทตี้ 10 ข้อตี้ 9 ถึง 10 นะเจ้า คือว่าถ้าท่านตังหลายจะฮับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูทรงเป๋นองค์พระผู้เป๋นเจ้า และจะเจื้อในจิตใจ๋ของท่านว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์หื้อเป๋นขึ้นมาจากความต๋าย ท่านก็จะรอด ด้วยว่าความเจื้อด้วยใจ๋ก็นำไปสู่ความชอบธรรม และก๋านยอมฮับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด อาเมนเนาะเจ้า ยอห์นบทตี้ 3 ข้อตี้ 16 ถึง 17 เพราะว่าพระเจ้าทรงฮักโลก จ๋นได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เปื้อทุกคนตี้เจื้อในพระบุตรนั้นจะบ่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าบ่ได้ทรงใจ๊พระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลก เปื้อจะพิพากษาโลก แต่เปื้อจ้วยโลกหื้อรอดโดยพระบุตรนั้น 1 ยอห์นบทตี้ 3 ข้อตี้ 8 ผู้ตี้กระทำบาปก็มาจากพญามาร เพราะว่าพญามารได้กระทำบาปตั้งแต่เริ่มแรก พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏ ก็เพราะเหตุนี้คือเปื้อทรงทำลายกิจก๋านของพญามารเหีย ขอบคุณพระเจ้า เรื่องของคริสตจักรเนาะเจ้า พระคัมภีร์สอนว่าคริสตจักรคือกลุ่มคนตี้เจื้อวางใจ๋ในพระเยซูคริสต์ แล้วก็ละกลับใจ๋จากบาป เป๋นชุมชนของพระเจ้าในโลก คริสตจักรเป๋นตี้สำแดงพระเจ้าแก่โลกนะเจ้า คริสตจักรจึงมีฐานะและต๋ำแหน่งตี้สำคัญนักๆ ในโลก เอเฟซัสบทตี้ 3 ข้อตี้ 9 ถึง 10 นะเจ้า บอกว่า คริสตจักรเป๋นศูนย์ก๋างแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้าในโลก เพราะว่าคริสตจักรถูกเปรียบเป๋นเจ้าสาวตี้พระเยซูจะมาฮับ และเป๋นเหมือนพระกายของพระเยซู ตี้สำแดงพระองค์ในโลก แล้วก็ทำงานแตนพระเยซูในโลก ดังนั้นผู้เจื้อทุกคนจึงต้องเข้าผูกพันตั๋วในคริสตจักรท้องถิ่นเนาะเจ้า มัทธิวบทตี้ 16 ข้อตี้ 18 ฝ่ายเฮาบอกต้านด้วยว่า ต้านคือเปโตร และบนศิลานี้เฮาจะสร้างคริสตจักรของเฮาไว้ และประตู๋แห่งนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรนั้นก็หาบ่ได้ โอ้ สรรเสริญพระเจ้า เฮาคือคริสตจักรของพระเจ้านะเจ้า เฮาเป๋นวิหารของพระเจ้านะเจ้า ตี้พระเจ้าสร้างเฮาแล้วก็เปิงปอใจ๋ตี้มาอยู่กับผู้เจื้อนะเจ้า ขอบคุณพระเจ้า เรื่องของทูตสวรรค์นะเจ้า พระคัมภีร์สอนว่าทูตสวรรค์เป๋นวิญญาณตี้พระเจ้าสร้างขึ้นเปื้อปรนนิบัติพระเจ้า มีหน้าตี้ทำต๋ามกำสั่งของพระเจ้า ต่อมามีทูตสวรรค์กลุ่มนึ่งได้กบฏต่อพระเจ้า พระเจ้าจึงขับไล่ออกจากสวรรค์ แล้วก็ก๋ายเป๋นเทพผู้ครองศักดิเทพตี้ครอบครองมนุษย์คนบาป และมีหัวหน้าจื้อซาตาน มารซาตานทำงานผ่านผีร้ายวิญญาณชั่วตี้อยู่ในโลกนี้ ดังนั้นจึงมีทูตสวรรค์ดีแล้วก็ทูตสวรรค์ตี้บ่ดีเนาะเจ้า ทูตสวรรค์ชั่วร้ายนั่นน่ะ คือทูตสวรรค์ตี้เจื้อฟัง ทูตสวรรค์ดีก็คือทูตสวรรค์ตี้เจื้อฟังพระเจ้า และมีหน้าตี้คอยจ้วยเหลือคริสเตียนต๋ามกำสั่งของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าเนาะเจ้า ส่วนทูตสวรรค์ตี้ชั่วร้ายก็คือผีมารซาตาน แล้วก็คอยจ้องทำลายคริสเตียนหื้อล้มลงในบาป มันมาเปื้อลักฆ่าแล้วก็ทำลายเนาะเจ้า มันมาลักฆ่าทำลายมนุษย์อย่างเฮาเนาะเจ้า ลูกของพระเจ้าเนาะเจ้า อิสยาห์บทตี้ 14 ถึง 12 เนาะเจ้า บทตี้ 14 ข้อตี้ 12 โอลูซิเฟอร์เอ๋ย ป้อโอรสแห่งพระอรุณ เจ้าร่วงลงมาจากฟ้าสวรรค์แล้วกา เจ้าถูกตัดลงมายังปื้นดินอย่างใดหนอ เจ้าผู้กระทำหื้อบรรดาประชาชาติตกต่ำน่ะ สดุดีบทตี้ 104 ข้อตี้ 4 ผู้ทรงบันดาลพวกทูตสวรรค์ของพระองค์หื้อเป๋นดุจลม และทรงบันดาลผู้ฮับใจ๊ของพระองค์หื้อเป๋นดุจเปลวเพลิง เรื่องของยุคสุดท้ายเนาะเจ้า พระคัมภีร์สอนว่าโลกนี้จะมีก๋านสิ้นสุดลง เมื่อพระเยซูกลับมา ปิ๊กมา มาหาคริสตจักรของพระองค์ในยุคสุดท้าย ผู้ตี้เจื้อตี้ต๋ายไปแล้วก็จะเป๋นขึ้นมาใหม่ แล้วก็ถูกฮับขึ้นไปพร้อมกับผู้เจื้อตี้ยังเป๋นอยู่ และพระองค์ฮ่วมกับผู้เจื้อจะปกครองโลกนี้เป๋นเวลา 3,000 ปี๋เนาะเจ้า พระเยซูจะทรงเปลี่ยนโลกนี้ ในยุคสุดท้ายจะมีก๋านพิพากษา โดยคนตี้บ่เจื้อพระเยซู ตั้งคนตี้ต๋ายแล้วก็คนตี้เป๋น แล้วก็คนตี้เป๋นอยู่ จะถูกพิพากษาโต้ษ หื้อตกนรกซึ่งเป๋นความต๋ายครั้งตี้สอง ส่วนคนตี้เจื้อก็จะปกครองในแผ่นดินใหม่ในโลกนี้ พร้อมฮับรางวัลจากพระเจ้า และในตี้สุดก็จะมีชีวิตนิรันดร์อยู่บนสวรรค์ฮ่วมกับพระเจ้า เอเมนเนาะเจ้า ขอหื้อหมู่เฮาเป๋นคนพวกหลังเนาะเจ้า คนตี้จะอยู่ฮ่วมกับพระเจ้าในแผ่นดินของพระเจ้าตวยกั๋นเนาะเจ้า 1 เธสะโลนิกา บทตี้ 4 ข้อตี้ 16 ถึง 17 ด้วยว่าองค์พระผู้เป๋นเจ้าเองจะเสด็จมาจากสวรรค์ ด้วยเสียงกู่ก้อง ด้วยสำเนียงของเทพดี และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และคนทั้งปวงตี้ต๋ายแล้วในพระคริสต์จะเป๋นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเฮาตังหลายซึ่งยังเป๋นอยู่และเหลืออยู่จะฮับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น เปื้อจะได้ปะองค์พระผู้เป๋นเจ้าในสวรรค์ในฟ้าอากาศ อย่างนั้นละเฮาก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป๋นเจ้าเป๋นนิจอาเมน 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 51 ถึง 52 นะเจ้า ดูก่อนข้าพเจ้ามีความลึกลับที่จะบอกแก่ท่านคือว่าเฮาจะบ่ล่วงลับหมดทุกคน แต่เฮาจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเอเมน ในชั่วขณะเดียวในพริบตาเดียว เมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้าย เพราะว่าจะมีเสียงแตรและคนที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาปราศจากเปื่อยเน่า และเฮาตั้งหลายจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ ฮีบรูข้อที่9บทที่9ข้อที่27สมาเตนะเจ้า ฮีบรูข้อที่บทที่9ข้อที่27มีข้อกำหนดสำหรับผู้มนุษย์ไว้แล้วว่าจะต้องตายหนหนึ่ง และหลังจากนั้นก็จะมีการพิพากษาฉันใด มาระโกบทที่9ข้อที่43ถึง48และถ้ามือของท่านทำให้ท่านหลงผิดจงตัดมันทิ้งเหีย ซึ่งจะเข้าสู่ชีวิตด้วยมือด้วนยังดีกว่ามีสองมือ และต้องตกนรกในไฟที่บ่ฮู้บ่มีวันดับ ในที่หั้นตัวหนอนก็บ่ตาย และไฟก็บ่ดับ และไฟก็บ่ดับเลย เท้าของท่านทำให้ท่านหลงผิด จงตัดมันทิ้งเหีย ซึ่งจะเข้าสู่ชีวิตด้วยเท้าด้วนยังดีกว่ามีสองเท้า และต้องถูกทิ้งลงในนรกในไฟที่บ่มีวันดับ ในที่หั้นตัวหนอนก็บ่ตาย และไฟก็บ่ดับเลย ถ้าตาของท่านทำให้ท่านหลงผิด จงควักมันออกทิ้งเหีย ซึ่งจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าด้วยตาข้างเดียวก็ยังดีกว่ามีสองตาและต้องถูกทิ้งในนรกไฟในไฟนรก ในที่นั่นตัวหนอนก็บ่ตายและไฟก็บ่ดับเลย โอ้สานะขอบคุณพระเจ้าที่เตือนเฮาเนาะเจ้า ขอบคุณพระเจ้าการประยุกต์ใจลักษณะใจหลักข้อเจือในชีวิตประจำวันของเฮานะเจ้า การประยุกต์ใจหลักข้อเจือที่เฮาฮู้เข้ากับดำเนินชีวิตคริสเตียนประจำวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่งยวดนะเจ้า เพราะแต่ละคนย่อมอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน โดยนั่นบ่มีสูตรตายตัวนะเจ้า การประยุกต์ใจจึงเป็นเรื่องที่ยากและต้องการสติปัญญาจากพระเจ้า และการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างหนัก อย่างใดก็ตามเฮาสามารถ สมมุติสถานการณ์ตี้เกิดขึ้นได้ ดังตี้เฮาจะยกตั๋วอย่างเนาะเจ้า เรื่องพระคัมภีร์ประยุกต์ได้ก็คือเฮาจะใจ๊พระคัมภีร์เป๋นมาตรฐานความจริงตี้สูงสุด แล้วก็บ่มีข้อผิดพลาด พระคัมภีร์จึงเป๋นสิ่งตี้ใจ๊วัดทุกสิ่งว่าถูกหรือผิด แต๊กับบ่แต๊ ในเรื่องของต่างๆ ในชีวิตเฮาเนาะเจ้า แล้วก็นบน้อมต่อความจริงในพระคัมภีร์ในทุกเรื่อง เฮาควรตั้งใจ๋ขยันอ่านพระคำ แล้วก็ศึกษาพระคัมภีร์ ฟังคำเทศนาเนาะเจ้า เรื่องของพระเจ้า พระเยซู แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์เนาะเจ้า หากมีใผสอนผิดจากตี้พระคัมภีร์สอน เช่นว่าพระเยซูบ่ใจ้พระเจ้า หรือว่าบ่ใจ้มนุษย์ พระวิญญาณบ่ใจ้บุคคล บ่มีบุคลิกภาพ หรือพระองค์ทรงเป๋นแค่พลังงาน เฮาก็จะบ่ฟังคนเหล่านั้น เพราะฮู้ว่าเขาสอนผิดจากหลักกำสอนของพระเจ้านะเจ้า เรื่องมนุษย์แล้วเรื่องมนุษย์ทำบาปนะเจ้า มนุษย์มีคุณค่านักๆ เพราะถูกสร้างในพระฉายของพระเจ้า แล้วก็พระเยซูยอมต๋ายก็เพื่อไถ่บาป ทำหื้อเฮาหันคุณค่าของคนอื่น แต่ก็บ่ควรไว้วางใจ๋ตนเองแล้วก็คนอื่น เพราะมนุษย์เป๋นคนบาป คริสเตียนจึงฮักและหันคุณค่าคนแต่ คุณค่าของคน แต่วางใจ๋ในพระเจ้านักกว่าตั๋วเองเนาะเจ้า ตั๋วเก่าเนาะเจ้า แล้วก็เรื่องของความรอดเนาะเจ้า เฮาปึ้งพระคุณของพระเจ้าในความรอดของเฮา บ่ใจ้ก๋านทำดี ในฐานะคริสเตียนเฮาจึงมั่นใจ๋ในความรอดตี้เฮาได้ฮับ เพราะเฮาฮับพระคุณด้วยความเจื้อ ความรอดจึงบ่เกิดขึ้นลงต๋ามก๋านกระทำของเฮา หรือความฮู้ของ หรือว่าความฮู้สึกของเฮา เพราะฉะนั้นความรอดเฮาได้มาก็โดยพระคุณเนาะเจ้า บ่ใจ้ก๋านกระทำของเฮา เรื่องของคริสตจักรเนาะเจ้า เฮาควรดำเนินชีวิตผูกพันตั๋วกับคริสตจักรท้องถิ่นเนาะเจ้า เพราะเฮาฮู้ว่าคริสตจักรเป๋นศูนย์กลางแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้าในโลก คริสเตียนจึงบ่ควรขาดก๋านประชุมของในคริสตจักรเนาะเจ้า แล้วก็ผูกพันตั๋วกับปี้น้อง แล้วก็เข้ามาหาพระเจ้าตวยกั๋น มาหาพระเจ้าเนาะเจ้า ดำเนินชีวิตหื้อสอดคล้องกับก๋านขยายคริสตจักรของพระเจ้า เป๋นก๋านขยายอาณาจักรของพระเจ้า เป๋นน้ำนึ่ง มันเป๋นน้ำพระทัยของพระเจ้าเนาะเจ้า แล้วก็เฮาก็ควรฮักคริสตจักรของพระเจ้า เรื่องของยุคสุดท้าย เฮาควรดำเนินชีวิตตี้ยำเกรงพระเจ้า แล้วก็บ่ผูกพันกับโลกวัสดุ หรือว่าค่านิยมของโลก เฮาควรเตรียมพร้อมตี้จะพบ ตี้จะเข้าปะกับพระเยซูนะเจ้า ด้วยก๋านทำงานของพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อ เกิดผลแล้วก็มีชีวิตชอบธรรม เฮาบ่ควรยึดกับสิ่งของในโลก เฮาตระหนักว่าบ้านตี้ถาวรของเฮาอยู่ในสวรรค์ บ่ใจ้อยู่ในโลกนี้เนาะเจ้า โอ้ ขอบคุณพระเจ้าตี้ได้ตักเตือนเฮาผ่านถ้อยคำวันนี้ ก็หวังว่าปี้น้องจะได้เหมือนตี้ข้าพเจ้าได้ฮับในวันนี้เนาะเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้านักๆ ตี้ได้หื้ออาจ๋ารย์หมอได้เข้ามาสอนหมู่เฮานะเจ้า เปิ้นเขียนขึ้นมา เฮาก็ขอบคุณพระเจ้านะเจ้า เฮาไว้เฮามาท่อง พักท่องจ๋ำพระคำของพระเจ้าเนาะเจ้า 2 ทิโมธีบทตี้ 1 ข้อตี้ 13 ถึง 14 เนาะ จงประพฤติต๋ามแบบแห่งกำสอนอันมีหลักตี้ท่านได้ยินจากข้าพเจ้า ด้วยความเจื้อและความฮักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ จงฮักษาความจริงซึ่งได้ทรงมอบไว้แก่ท่านโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งทรงอยู่ภายใน อยู่ในเฮา ในเฮา สรรเสริญพระเจ้า ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ฮับเกียรติในทุกสิ่งในชีวิตของเฮา ในผู้ฮับใจ๊ ในประชากรของพระเจ้าตวยกั๋นนะเจ้า พระเจ้าอวยพรเจ้า หวัดดีเจ้า